อ่าสวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับองุ่นเหมือนเดิม
ครับไอ้
อ่าสำหรับคนกำลังปลูกใหม่กำลังสิหัดเลี้ยงกิ่งอ่าไอ้เฮาอะครับไปดูแล้วว่าไอ้มันมีพวกลูกสุกลูกหยังเอ่อรุ่นใดเป็นรุ่นใดแต่ว่ามื้อนี้จะมาบอก แปลงนี้คือกำลังปลูกใหม่ได้ประมาณเดือนครึ่งหรือสองเดือนอ่าเออ
โอ้โหคือใหญ่ไว้นะครับไอ้
ประมาณนี้
ไร่เจริญทรัพย์วังน้ำเขียว
อืม เออ นี่คือแปลงเฮาปลูกใหม่
ครับ
ได้สายพันธุ์มาใหม่ๆก็เฮาก็จะเอาทดลองเอามาปลูกทดลองนี่ก็จะเป็นไอเอวันตัวนี้จะเป็น
โอ้โห มีสายพันธุ์หยังเนี่ยครับไอ้
เอ วัน
โอ้สายพันธุ์ยอดนิยม
เออ เอ วันเนี่ยอะไรเนี่ยนี่
อืม
original
original
เออตัวนี้
โนริ
โนริ
โอ้โห
เออได้สายพันธุ์ให้คือนี่คือการทดลอง ก่อนที่จะออกจากผมไปเนี่ยผมต้องทดลองก่อนว่าสายพันธุ์นี่มันเป็นยังไงนิสัยใจคอมันเป็นแบบใดให้เฮ็ดง่ายเฮ็ดยากจังไดเออข้อดีข้อเสียมันเป็นจังไดเราต้องศึกษาก่อนก่อนสิแนะนำให้ลูกค้าได้ว่าพันธุ์นี้มันเป็นอย่างนี้อย่างนี้คือผมต้องศึกษาก่อนอ่า
ครับ อืม อ๋อตัวนี้เขามีส่งทั่วประเทศเนาะไอ้เนาะสายพันธุ์ตอนนี้
ใช่ครับเออเนี่ยวิธีการเลี้ยง
แต่ละอย่างก็เลี้ยงบ่คือกันบ่ครับไอ้
ใช่ใช่เลี้ยงก็คือกัน
อ๋อยัง
นะเขากำลังศึกษาเหมือนกันเขาก็เริ่มไอการปลูกองุ่นการทำองุ่นนี่มันจะมันจะมันจะไม่มีวันที่หยุดหยุดได้เออคือว่ามันต้องเรียนรู้ไปเรื่อยๆเพราะว่าสายพันธุ์มันหลากหลายสายพันธุ์องุ่นในประเทศไทยนี่บ่ต่ำกว่าร้อยสายพันธุ์
ครับ โอ้โห
เออ แต่ว่าที่นี่แต่ละสายพันธุ์จิตใจคอเขาก็จะไม่เหมือนกันเออเขาก็ต้องมาศึกษามาค่อยดูค่อยไปเรื่อยๆ
ครับผม
คือว่าการเรียนรู้บ่เคยจบสิ้นสำหรับองุ่น
อืมสำหรับการปลูกองุ่น
ใช่เออมันจะมี
นี่ก็การปลูกในสไตล์ของเฮาแบบแบบอิหยังก็ไอ้
เออเม็ด อืมไอ้ดาวกระจายคือเอาแหละเด็ดยอดเออตัวนี้
ไอ้ดาวกระจาย อ๋อ โอ้ต้องออกมายาวปานนี้บ่จังเด็ดครับ
นี่นะประมาณนี้แหละเออประมาณเมตรเออประมาณเมตรเมตรยี่สิบ
ประมาณเมตร เมตรยี่สิบ ครับ
เออตัวนี้อาจจะเข้ามาได้เขามาดูมันอาจจะยาวมากก่อนเออเขาตามที่จริงมันต้องเด็ดอยู่ประมาณลวดที่สองเนี่ยลวดหนึ่งลวดสองเขาเอินลวดสองเนี่ยแต่มันขามมาลวดสามแล้วตัวนี้
อ๋อ โอ้ ครับลวดนี่ระยะห่างประมาณเท่าใดอ้ายเดี๋ยว
สี่สิบเส้น
สี่สิบเซน
ใช่อืม
อ๋อถึงสี่สิบเซน
ตัวนี้เขาก็ตัวนี้เขามันมาอย่างงี้เขาก็ปล่อยให้มันขึ้นไปก่อนสักห้าสิบหกสิบเซนเขาคอยโน้มลงมาเออแล้วค่อยโน้มลงมานี่ลวดหนึ่งลวดสองนี่ค่อยเด็ดทีหน้าเออ
อ๋อจริงๆแล้วอ้ายสิบ่เด็ดจากทั้งลุม
บอบางบางบางอาจารย์บางคนบางสวนเขาอาจจะเด็ดตรงนี้เพื่อให้เขาแตกแยก
ครับผม ครับ
เพราะว่า การที่ทำอย่างนั้นน่ะองุ่นเนี่ยมันมันมันปลูกได้หลายรูปแบบ
ครับอ้าย
เออมีทั้งแบบตัวที่
ครับ
แบบตัวว่ายแบบก้างปลาแล้วแต่เขาจะถนัดแบบใดศึกษามาว่าเขาสิปลูกแบบใดยังไง แต่ว่าในทางทางทางผมนี่จะจะเป็นดาวกระจายทั้งหมด
ดาวกระจาย
ใช่เออ
ผมว่าดาวกระจายตอนนี้เป็นแบบที่ปลูกง่ายเนาะอ้ายเนาะ
แล้ว แล้วแล้วก็ที่ถามว่าดาวกระจายทำไมต้องผมต้องถึงดาวกระจายดาวกระจายเป็นดีแบบใดแม่นบ่ล่ะเอออ้าวผมจะบอกให้ฟังบัดนี้ว่า
ครับ ครับอ้าย ครับ
ดาวกระจายนี่กิ่งมันจะได้เยอะ ลูกมันก็จะได้เยอะ ปริมาณในการผลิตลูกของมันเนี่ยจะได้เยอะ บอกง่ายๆมันดกนะดกกว่าทุกอย่างทุกรูปแบบที่ทำมา
อ๋อ
ผมคิดว่านะเออ
ครับ ครับ
แต่ว่าวิธีการดูแลจัดการมันอาจจะยากยุ่งยากแน่เอออาจจะบ่ได้เป็นระเบียบเรียบร้อยคือเขาแน่หรือยังไงเออก็แล้วแต่เขาก็
อื ม
เป็นโซนของไผคนมันเออ
ครับผม
อาจเขาจะดูแลจัดเป็นบางคนเขาก็ขี้คร้านแหงนเขาก็เฮ็ดเป็นตัววีเขาก็นั่งซอยจังซี่เออ
อ๋อ โอ้แต่ว่าก็สิบ่ได้ความดก
เออ
มากๆปริมาณที่เฮาคือจั่งเฮาเฮ็ดนี่
เออเพราะว่ากิ่งกิ่งมันจะไม่เยอะเหมือนเหมือนเหมือนดาวกระจายเออ
ครับผม อ๋อแต่ว่ามันก็สิง่ายต่อการดูแลคือย่างไปบ่ต้องแหงนบ่ต้องหยัง
ประมาณนี้ อืม เออบ่ต้องแหงนบ่ต้องหยังเอออันนี้
โอ้ตัวนี้ก็ปลูกระยะ
เออเมตรยี่สิบ
ครับอ่ะต้นน้อยๆแนวนี้พอเห็นต้นน้อยๆแนวนี้ต้องจั่งใดเนี่ยครับอ้ายต้องเด็ด
มาตรฐาน อ้าวเขาก็ เขาก็เด็ดมือมันออก
มือนี่จำเป็นแฮงบ่อ้าย
เออ เออแล้วเขาก็มัดบ่ได้เอาเสียงมานำเขาก็ดูว่าตาคงตาขางเขานี่แหละเออเขาก็ให้เขาเลื่อยขึ้นไปคือว่าให้เขาเขาให้เขาเลี้ยงขึ้นไปยอดเดียว
อืม
ม้วนยอดข้างๆให้เด็ดออกก่อน
ต้องมันเข้ามาเด็ดพร้อม
ใช่
ตาโคงตาข้างตาจริงกับตาปลาอยู่นี่มันมันสังเกตได้บ่ครับให้แนมแนมเห็นว่าตัวใดเป็นตาปลาตัวใดเป็นตาจริงเห็นบ่
เออ เห็นมันเอินตัวนี้ก็จะเป็นตอปลาเนี่ยเขาตอนอันนี้เขาตอเออเขาตอออกมานี่มานี่ตัวนี้เสียบตอนี่เขาเสียบแล้วเขาก็พันไว้นี่เออม้วนถ้าเป็นตาปลาม้วนนี้เขาก็ต้องแกะออกหมดนี่เออนี่นี่
ข้างล่างเนาะ อืม ครับอ้าย ถ้าปล่อยไว้เดี๋ยวเพิ่นสิเป็นจั่งใด
มันสีมันสีแซงตัวนี้เลย
โอ
แต่ตัวนี้มันสีตัวตัวจริงสิบ่วิ่ง
้ โอ้ต้องหมั่นเบิ่ง
เออต้องมันเบิ่งเออ
ต้องหมั่นเบิ่ง โอ้สำคัญแรง
ตัวนี้
ครับ
ตัวนี้เอามาปลูกแซมใหม่เพราะว่ามันเหมือนมันจะรากมันสิเสียมันบ่วิ่งมันก็สิบ่มี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่มันติดนะเอาก็ตัวนี้ต้องปลูก
ปลูกแซม
ปลูกปลูกแซมเออ
ทันกันบ่นี่อ้ายทันบ่
ทันเดี๋ยวเขาก็เขาเขาก็ไปเรื่อยของเขาแหละ
โอ้ก็ได้แต่งพร้อมกันคือกัน
เออแต่งพร้อมกันที่เขาแล้วก็ก็สิ อาจจะม้วนนั้นอาจม้วนนั้นอาจจะได้แต่งหลายกิ่งม้วนนี่ก็อาจได้แต่งกิ่งสองกิ่งนี่นะแต่ว่าก็เดี๋ยวมัน้ก็มันก็ใหญ่ไปเรื่อยเอาก็เพราะว่าองุ่นมันอายุมันยืนเนาะสิบปียี่สิบปีผมเรียกก็เต็ม
โอ ครับผมอืมประมาณนั้นประมาณนั้น
เออ ประมาณนั้นเออ
แล้วตอนต้นน้อยๆแนวนี้นะครับ เดือนบ่อ้ายเดือนหรือสองเดือนตัวนี้ที่เห็นอยู่เต็มข้างอยู่ขึ้นมา
สองเดือนประมาณสองเดือนนี่แหละเออ
สองเดือน บำรุงจั่งใดบัดนี้ใส่ปุ๋ยอิหยัง
อ่าพื้นๆเลยก็คือพวกปุ๋ยคอก นะปุ๋ยคอกยืนพื้น้
ปุ๋ยคอกโอ ครับอ้าย
ปุ๋ยปุ๋ยคอกยืนพื้นนี่สินี่นี่นี่จะเป็นพวกขี้งัวเรื่องผมตรงนี้เป็นพวกขี้งัวขี้หยังเนี่ย
ครับ โอ้นั่นๆๆอืมปูพื้นปุ๋ยคอกนี่ขาดบ่ได้
เออสิปูพื้นตลอดเออ ขาดบ่ได้มันเป็นอาหารหลัก
ครับ
แล้วเราก็เสริมด้วยพวกสิบห้าพวกเคมีนี่คือเป็นตัวเสริมใช่เออ
สิบห้า สิบห้าเคล็ดลับของไร่เจริญทรัพย์นี่สิเป็นยี่ห้อหยังครับ
จะเป็นยาล่าถ้าหายาล่าไม่ได้ก็คือต้องเลือกใบ
เรือใบ
ได้แค่สองยี่ห้อนี่ถ้าที่ที่เคยทำมานะ อ่าไปใส่ อย่างอื่นน่ะเหมือนจะมันจะไม่วิ่งมันจะไม่พุ่ง
ครับอื
นี่นะเออในประสบการณ์ที่ผมเคยทำมา
ม ตัวนี้บ่ได้ขายยาได้ครับแต่ว่าเพิ่นใส่มาโดนอีหลีผมมาผมเห็นแต่เม็ดสีฟ้าแบบเดียวกันเบิดเลยนะ
<laughs> เอ อ
เลยอยากกันที่แบ่งปันให้กับพี่น้องนำ
อืมนี่เฮาก็เลี้ยงไปอีกสี่ห้าเดือนจนมันเต็มพุ่นแหละเออเฮาก็สะสมอาหารมาที่นี่ก็ตัดแต่งกิ่ง
ครับ
มันก็ประมาณนั้นแหละเออนี่นี่องุ่นไหม
อืม สาเหตุที่อ้ายบ่เด็ดกิ่งนี่ก็คือจั่งใดคือคือบ่เด็ดกิ่งคือบ่เด็ดตอนที่มันขึ้นไปเป็นคือจั่งเพิ่นว่าเป็นตัวนั้นตัวนี้แม่นนี่นี่เป็นนะ
โอ้ที่ที่อย่างงี้ตามที่จริงต้องเด็ดอย่างงี้ใช่ไหม
แม่นครับผม
นี่ถ้าเฮาเด็ดตอนนี้ปั๊บนี่มันจะชะงัก
ครับ
มันใช่มันมันมันกลัวมันจะแทงตาขึ้นมาอีกมันมันช้า
ครับ
เออมันจะช้ากว่าเขาปล่อยไปอย่างงี้เป็นอาทิตย์สองอาทิตย์
โอ
เออกว่าจะตัวนี้จะวิ่งบางทีเขาปล่อยตัวนี้เขาพุ่งเขาพุ่งเลยเขาปล่อยเขาพุ่งไปเลยเขาคอยจับมันโหนมาบางสีมันก็ง่าย
้ แล้วงามันสิมาทั้งปีมีบ่มาตรงกันข้ามกับงาที่เฮาโน้มไป
นี่ตามที่จริงก่อนที่ถึงก่อนที่ถึงข้างนี่เขาจะเขาจะจงไว้สองหยอดนี่ก่อนนี่นี่เขาจะจงไว้สองหยอดนี่เออเขาจะจงไว้สองหยอดนี่
ครับอ้าย ครับ
บางทีกิ่งหยอดนี่เขามาทางนี้หยอดนี้เขาจะเอาไปทางนู่นมาทีนี้เออ้
โอ กับมันก็ไปทุกทิศทางได้คือเก่า
ไปได้เออกระจายอย่างเดียว
อืม
เออประมาณนั้น
โอ้ตัวนี้ก็มีหลากหลายสายพันธุ์ดีๆเนาะ
เออนี่ม่วนนี่คือว่าเอาพันธุ์ทดลองทดลองสายพันธุ์
ครับอ้าย
อะไรนี่ยานานะอะไรโอ้ยังมาจากทางไหนอีก
ครับแปลงนี้เป็น
ผมเป็นคนปลูกเลยผมบ่เป็นคนสั่งบานาน่าบานาน่าเอ
<laughs> โอ
อ
้
เออนี่สายพันธุ์ใหม่ๆที่เขากำลังเอามาทดลอง
แต่ว่าถ้าอยากมาตัดองุ่นเฮาก็มีคือเก่า
เออ มีคือเก่าเอ
มีคือเก่ามีทุกวันนะครับ
อทุกวัน
อันนี้เป็นสายพันธุ์ใหม่ๆ
นี่จะมาให้ความรู้ในการเลี้ยงองุ่นไหมเออ
ในกะนี่นี่ต้นนี้ได้อ้ายพ่อฟังไงแม่นมันกำลังขึ้นเลย
นี่บ่ นี่ แล้วก็เด็ดนี้นี่เด็ดยอดเออเด็ดไอ้หนวดออกเออเดี๋ยวเขามัดเอานี่นี่ตาค้างนี่ตาค้าง
ใช่ครับผม ซับ ตะคาง
เออเอาออกเออเอาออก
เอาออก เอามือเด็ดก็ได้บ่บ่ต้อง
อ่าเมื่อเอามือเด็ดนี่เนี่ยเออเขาใส่มือนี่เลยเด็ด
อ๋อ บ่ต้องไปยากกันกงกันไกลเลย
บ่เออนะวิธีผูกวิธีผูกว่าที่นี่
อืม ครับผม
ต้องสังเกตว่าทั้งไหนหลังมันทั้งไหนหนามันทั้งไหนท้องมัน
เอออุ้ยตัวนี้ล่ะผมคือบ่เคยได้ยินมาก่อน
เออ นี่นี่นี่ท้องมันนี่นี่ท้องมันจะอยู่ทั้งนี้เออหลังมันจะอยู่ทั้งนี้ตามที่จริงต้องเอาท้องมันใส่ข้างนี้เออเออ
ท้องนี่คือสังเกตแนวใดคำว่าท้องนี่ครับมันคือหมายความว่า
ท้องมันเป็นท้ององุ่นเออ
ใส่มันสังเกตจังไดอ้ายท้องมัน
มันจะมันจะบ่เหมือนเหมือนหรอกมันจะมีทั้งเออตาขางมันจะอยู่ข้างหลังเออกิ่งยอดเขาดึงออกมันจะอยู่ข้างหลังแต่มันเอออ่ามันอยู่ข้างหลังเนี่ยมันจะอยู่ข้างหลัง
บ่ ครับ อ๋อนี่มีตาอยู่นี่นี่
เออเออยอดยอดยอดมันจะออกข้างหลังมันจะมีมันยอดนี่ยอดตัวนี้มันจะออกข้างหลังนี่นี่จะออกข้างหลังสิ
อืม ครับ
เออเขาก็มัดมาสิมันไม่ได้เออ
อ๋อโอ้นี่เป็นตัวนี้ก็เป็นจุดสังเกตอีกจุดหนึ่ง
เออธรรมชาติธรรมชาติ
ต้องมัดไปตามธรรมชาติของเขา
เออ
บ่ฝืน
นี่มาเบิ่งตัวนี้นี่จะชัดเออมาเบิ่งตัวนี้จะชัดตอนนี้เขาหันหลังใส่หลักอยู่นี่ตอนนี้เขาหันหลังใส่หลัก
ครับอ้าย ถูกต้องแม่นบ่ทหารหลังนี่
บ่บ่ถือตามจริงๆมันต้องเอาทางหน้าใส่เออ
เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อผมไปเบิ่งใกล้ๆก่อน
เอาใกล้ๆดิ
อ๋อต้องข้ามไปเบิ่งใกล้ๆเฮ้ยหันหลังหันหน้าจังได๋ต้องเบิ่งแบบชัดๆเลย
นี่ตอนนี้เขาหันหลังใส่หลักนี่นี่นี่ตัวนี้เขาหันหลังใส่หลัก
โอ้ตาเขาเข้าไปหลักกันบ่ถูก
เออนี่นี่นี่ทางหลังเขานี่กิ่งมันจะออกทางหลังนี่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 ทางหลังตามที่จริงมันต้องหันทางหน้าใส่จังซี่นี่หันทางหน้าใส่จังซี่
ข้างหลัง อื ม อ๋อ
ตัวนี้คนงานก็ผูกผิดเออกันกันเออก็บ่เป็นหยัง
เอาบ่เป็นหยัง
แต่ว่าหลักการของทำหลักการจริงๆมันต้องหันหน้าใส่จังซี่
โอ้ได้ความรู้ไปอีกแล้วครับมื้อนี้มื้อนี้ได้ความรู้ไปอีกแล้ว
เออ เออ
นี่ตัวนี้ก็สิบ่ชัดเติบบ่นี่
เออนี่ก็หันหลังใส่นี่
โอ
นี่คือหันหลังใส่หลักนี่
้ งามันสิเป็นตาแนวนี่ต้องอยู่ข้างนอกพี่
เออ เอ อ
อ๋อ โอ้โหได้ความรู้ไปแบบเต็มๆแห่งแห่งเด็ดดูปานใดแห่งดีบ่ครับสำหรับตาข้างนี่
เออนี่ตาเขา ใช่เขาก็เด็ดออกแล้วมาที่นี่เขาเลี้ยงขึ้นมาอย่างงี้เด็ดยอดอย่างงี้แล้วแต่กิ่งไหนมันไม่เดินเดินอย่างเงี้ย
ครับ
เอาไว้เป็นกิ่งแต่งก็ได้หรือจะเอาออกบ้างก็ได้นิดหน่อยอ่าไม่ต้องเอาออกเยอะ
กิ่งที่มันเป็นตาออกมาทั้งข้างกิ่งข้างนี่ว่าแต่งนี่
พูด เออมันมันมันสีมันสีบ่วิ่งเบิดคู่คู่กิ่งอ่านี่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 มาเบิ่งทางนี้จะเห็นชัดมาเบิ่งทางนี้จะชัด
ครับ
จะชัดมากเลย เนี่ยเฮาเด็ดยอดปั๊บเนี่ยมันจะมีตัวตัววิ่งตัววิ่งตัวบ่วิ่ง
ครับอ้าย
ใช่ป่ะมันก็สิวิ่งตัวตัวนี้ถ้าตัวนี้วิ่งไปเฮาก็เด็ดยอดอีกนี่เออแล้วมันก็เดี๋ยวมันก็
ไกลบ่จังเด็ดประมาณเป็นเมตร
ประมาณห้าห้าสิบเซนใช่ห้าสิบเซนหกสิบ
ห้าสิบเซน เฮาเด็ดเพื่อหยังครับอ้ายประธาน
เด็ดเพื่อให้เขาแตกแขนงตรงนี้นะอีก
โอ้กิ่งข้างนี่ก็ต้องเด็ดคือกัน
เออกิ่งนี่เออนี่เด็ดดีคือกันเออ
ก็สิเป็นกิ่งแต่งบ่วะนี่
เออก็ นี่กิ่งแตงนี่ตัวนี้เฮานี่นี่ถ้ามันมีตาสองสามตานี่ถ้ามันแก่มันก็เป็นกิ่งแตงไหนตรงนี้เนี่ยเฮาบ่ต้องไปเด็ดออกก็ได้เออเนี่ย
อ๋อ น้อยๆแน่ๆนี่ก็ได้คือกัน
หรือเออหรือหรือมันเยอะเกินไปอาจจะเด็ดออกบ้างสักตาสองตาก็ได้เออ
ครับผม อืม
นี่ ทำอย่างงี้ มันเป็นกิ่งแตงเบิดตัวไหนวิ่งไปเฮาเด็ดบัดทีนี้
โอ
เดี๋ยว้เรื่อยๆเนี่ย
ตัวนี้ผ่านการเด็ดแล้วเนาะอ้ายเนาะสิแตกมา
เออเนี่ยมานี่เฮานี่นี่ประมาณนี้นี่นี่เด็ดนี่เด็ดนี่
เด็ดบ่ นี่ครับนี่พี่น้องครับ
เออเด็ดแล้วก็ปลูกไว้
อืม
อืมนี่ตาหญิงมาหอดขนาดนี้ก็เด็ดเนี่ยเขาเด็ดแล้วนี่เออ
เฮาเฮาคือบ่ปล่อยเลยเฮาคือต้องผูกเข้าไป
โอ้ย บ่ผูกเฮ็ดจังได๋มันก็ล่มมันก็พัดไปรวมกันเบิดเลยเนาะ
อ๋อมันก็สิตีออกโอ้ละเนระนาด
<laughs> เอานี่คือว่าจัดระเบียบมันเออจัดระเบียบจริง
ถ้าเป็นปีต่อไปก็ผูกอยู่บ่ยามเฮาแต่งแล้ว
เดี๋ยวบ่เดี๋ยวปล่อยไปเลยว่าทีนี้
อ๋อแต่แต่ที่แรกๆนี่ต้องผูก
เออปลูกแต่ที่แรกๆเออเดี๋ยวมันซ้อนกันไปทับกันมามันก็อยู่กันเองว่าทีนี้
อ
ก็เหมือืนข้างในเนี่ย
ม โอ้ครับพี่น้องครับอืม
อืม ม่วนนี่สายพันธุ์ใหม่ๆ
ช่วงนี้สิบห้าเนาะอ้ายเนาะ สิบห้าสิบห้าเนาะ
ดิงเกอร์ใช่ช่วงนี้สิบห้าตลอดยาวเลย
จนฮอดประมาณจักเดือนครับจังจังสิ
ประมาณนู่นแหละเจ็ดแปดเดือนเอาว่ากามันเต็มนู่นแหละเออเฮาคอยสะสมอาหารบัดทีนี้เปลี่ยนปุ๋ย
เจ็ดแปดเดือน ครับ ครับ
แค่นั้นแหละ
โอ้
ช่วงนี้เฮาก็ฉีดบำรุงรักษาพวกแคลเซียมโบรอนนิดหน่อยกันเชื้อรากันเพลี้ยไฟ
ครับ
องุ่นหลักๆใช่
กันเชื้อราเพลี้ยไฟ อืม
หลักๆเพลี้ยไฟรองลงมาก็จะเป็นพวกเชื้อรา
ครับผม
เอ่อเฮาต้องศึกษาให้ดีว่าเพลี้ยไฟมันเป็นตัวแบบใด
ครับ
เฮาจะต้องป้องกันแบบใดมันเขาทำลายได้แบบใด
ครับ
การที่ทำองุ่นนี่คือศัตรูพืชที่สำคัญที่สุดคือเพลี้ยไฟแล้วก็เชื้อราอืม
ครับ
จำเป็นอีกอย่างหนึ่งคือคนอยากจะปลูกองุ่นอยากจะมีองุ่นนี่หนึ่งคุณต้องมีเวลาให้เขาอ่านี่สำคัญที่สุด เพราะว่าองุ่นเขาจะไม่มีฤดูกาลเขาไม่ใช่ว่าจะปลูกทิ้งปลูกขว้างถึงเวลาออกดอกก็จะออกดอกถึงเวลาให้หน่วยก็สิให้หน่วยฉันไม่ใช่
ครับ
การจะออกดอกการจะให้หน่วยมันคือการขึ้นอยู่กับเฮา ว่าจะให้เขาออกตอนไหนจะเฮ็ดจังไดคือว่าเฮาต้อง
อื ม
ต้องเทรนเขาเลยมันต้องมีเวลาให้เขาเออในช่วงเลี้ยงต้นในช่วงสะสมอาหารในช่วงตัดแต่งกิ่งใน
ครับผม
ในช่วงไอ้เอ่อฉีดดึงช่อดึงอะไรเนี่ยเราต้องต้องคอยดูแลเขาเนี่ยสำคัญที่สุดก็คือเวลาอ่าในการปลูกองุ่น
อื ม จะต้องมีเวลาให้กับเพิ่น
ใช่เออ
ถ้าผู้ใดสิเฮ็ดเป็นอาชีพแบบจริงๆจังๆจะต้องอยู่กับเพิ่น
ใช่เออ
เอาใจใส่เนี่ยจักหน่อยเนาะครับเนาะ
ใช่ครับ มีอะไรก็ต้องศึกษา
โอ้ ครับ
นิดหน่อยเออไม่ยากไม่ยากครับองุ่นไม่ยาก
อ่า ไม่ยากไม่ยาก
อ่าไม่ยาก
เข้ามาดูงานได้ที่ไร่เจริญทรัพย์วังน้ำเขียวนครราชสีมา
เออ เขามา เออ เขามาปรึกษาหารือได้ครับ
ครับ
ให้ความรู้แบบเต็มเต็มแน่นๆอยากใครอยากปลูกเป็นอาชีพปลูกยังไง รับปรึกษา อ่า
ครับผม โอ้โหนี่แบบเต็มๆอ้าวสำหรับคลิปนี้ก็
โอเค ครับสวัสดีครับ
ครับผม สวัสดีครับอ้าย
<laughs>